วิถีใบไม้ไหว คือใจที่ไหวคิดไปเองตามมายาสมมุติ ผ่านรูปผ่านนาม ที่ถูกให้รู้จดจำได้แล้ว และที่ฉันกำลังเขียนหรืออ่านให้ฟังอยู่นี้ ก็เกิดจากจิตปรุงแต่ง ด้วยถ้อยคำมายา เมื่อมีเหตุเกิดขึ้น เหตุ เพื่อต้องการสื่อสารต่อกันให้เข้าใจในเรื่องสมมุติเดียวกันนี่แหละ เอาประโยชน์ในความเข้าใจเพื่อการละวางเป็นที่ตั้งณในที่นี้ วันนี้ก็รู้เห็นจิตใจฉันไป วิชาที่ฝึกตามแผนที่เดินทาง มีแต่ให้ละวาง ไม่มีชี้นำให้เกิดกิเลส หรือหลงยึดในสรรพสิ่งใดๆเลย นี่คือปัญญาที่ฉันฝึกได้ และครูบาอาจารย์ที่ฉันรู้จักทั้งหลายก็มีผลลัพธ์ออกมาคล้ายๆกัน เมื่อเอามาเทียบเคียงกันกับหลายๆองค์ที่ท่านได้แสดงมายาธรรม ผ่านสมมุติบอกทางเอาไว้แล้ว โดยเจตนาแห่งการแจ้งในธรรม ย่อมอยู่เหนือโลกมายา ไม่ต้องพูดจา มันก็รู้ด้วยตัวของเราเองอย่างเงียบกริบ แต่เหตุแห่งการสืบทอด ฉันจึงต้องหยิบยืมมายาภาษาสมมุติ มาใช้สื่อสาร เพื่อให้ผู้อ่านผู้ฟัง ได้เกิดความเข้าใจต่อเหตุแห่งการสมมุติ ในแก่นหลักธรรมละวาง อย่างถอนรากถอนโคน วันนี้ ก็ให้ปัญญาละวางกันอย่างเคย รู้แต่ไม่เคยรู้อะไรจริง เห็นแต่ไม่เคยเห็นอะไรจริง เมื่อเข้าใจโลกมายาที่ถูกสมมุติขึ้นอย่างสิ้นสงสัย เหตุของการใช้สมมุติในที่นี้ จึงใช้เพื่อการถอดถอนสมมุติด้วยกันนี่แหละ น้ำตกแห่งธรรม อุปมาดังคำสอนของจอมศาสดา ที่ได้สมมุติอุบายบอกทางไว้ เปรียบเสมือนน้ำตกที่ตกจากยอดเขาสูง เป็นนานาสายธาร ลัดเลาะลงสู่เบื้องล่าง ทุกๆสายธาร ย่อมไหลเทไปสู่ที่ต่ำตามธรรมชาติของมันเอง ไปสิ้นสุดที่ท้องทะเล หรือมหาสมุทร และไปหยุดจบอยู่ณที่นั่น การรับรู้ที่ว่าเป็นอุบาย คำสอนตามนานาสายทานนี่แหละ คือเหตุที่ต้องแก้ไขใช้ปัญญา ให้กระจ่างสว่างอย่างแทงทะลุ ทำของที่คว่ำ ให้หงายเสีย ดังนั้น ในอุบายต่างๆของการฝึกฝน ที่จะทำให้ได้รู้เห็นโลกไปตามความเป็นจริง ซึ่งมีอยู่หลากหลายนั้น ใครก็ตาม ได้รับรู้ในสายทานที่ใสเย็น สงบราบเรียบ ไม่มีก้อนหินดินโคลนมาบดบัง ในสายทานนั้นให้ชักช้าเสียเวลา ก็ย่อมเป็นธรรมดา ที่จะไหลลงสู่ทะเลเบื้องล่าง ได้อย่างรวดเร็ว ใครก็ตาม ที่ได้รับรู้ในสายทานน้ำที่ขุ่นมัว ก็ย่อมเป็นธรรมดา ที่จะหลงวนติดตมอยู่ในแอ่งน้ำนั้น หาทางลงสู่ทะเลเบื้องล่าง ไม่ได้สักที ย่อมชักช้าเสียเวลา เหมือนดังอุบายที่สมมุติว่า มีกรรมมาบดบังนั่นเอง ดังนั้น ผู้ฝึกฝนตน ผู้รู้ตน ผู้เกิดปัญญาละวาง ย่อมจะกระจ่างแจ้งในเหตุนี้ได้ไม่ยาก ที่จะทำให้คลายสงสัย ไปในที่สุด ดุจเมล็ดพันธุ์ชั้นดี ที่ถูกสืบทอดเจตนาแห่งธรรมทาน ย่อมพบพื้นที่ ที่ไม่อาจจะนำสิ่งใดเข้าไปแทรกแซงให้เป็นอะไรได้ ย่อมพบความอิสระ ด้วยประสบการณ์ตรงๆจะจะ ทุกขณะที่เคลื่อนไหวใจกายไปรับรู้ วันวัน ฉันก็แค่รู้ และไอ้ที่รู้ว่าอะไร เป็นอะไร ก็สมมุติขึ้นทั้งเพ โลกมายานี่เนาะ เมื่อตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เข้าใจในตน หยุดปรุงทุกอย่างวางลงเสียให้สนิทอย่างสิ้นเชิง นั่นแหละความเข้าใจ ในความเป็นหนึ่งของธรรมชาติเดิมแท้ ที่สมมุติขึ้นให้รู้ มันแสดงตัวอยู่ของมันอย่างเงียบกริบ โดยไม่ต้องอาศัยสมาธิขั้นไหนๆ หรือการสื่อสารรูปแบบใดๆที่ต้องปรุงผ่านมายาเลย ก็สามารถรู้เห็นมันได้ ขำๆไปแบบไม่โง่ ไม่ฉลาด ไม่เลว ไม่ดี